สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกันกับช่องเสน่ห์อิสานคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาเห็ดเนาะค่ะพี่น้องมาตั้งแต่ตีสี่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามาเปิดคลิปเอาตอนเช้าเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาแน่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง สิเป็นเห็ดปวกเนาะค่ะพี่น้องเห็ดปวกเนาะไปตามหลุนตามเมืองน้ำกันจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้สิได้สิมาสำใดเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะพิกัดมื้อนี้เนาะอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง ตามหาล่าหาเห็ดปวกแดงจ้า อืม มัดไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ดอกบานแล้วจ้ะ อ่ะเก็บ อืม ขายาวดีเนาะ
ครับ
อืม เอ้ย ขา ว้าว สองดอกตัวนี่ โอ้โหโอ้ยบ่ได้ขา โอ้ยบ่ได้ขาสิบ่ยาว บ่ได้หากบ่แม่นบ่ได้ขาเนาะ อืม ยังบ่หมดเด้พี่น้อง นี่พี่จะมีอีกจ้ะ แต่ว่าทั้งพี่ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ครับ
อืมทั้งพี่ดอกบ่ใหญ่ ไปเดี๋ยวก่อน อืมยังบ่ทันเบิด นะ มาว่างเหยียบมองนี้อ้าวมองนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวสิเหยียบ ดอกน้อยๆเนาะทางนี้ มีแต่หากใหม่ นี่ก็ได้หลายแน่เด้อพี่น้อง นี่ งามจ้ะ ยังบ่ทันเบิดทั้งพุ่นต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
หัวหลุด
มันบ่มีหูบ่
เลี้ยงหาคนเลี้ยงหา คนโอ้ยแต่คิดแล้วแต่ดอกไม้
เก็บเห็ดจ้าเก็บเห็ด
ว่าของเรา ไม่ใช่หลังสิก็คือได้แล้วล่ะบ่ได้เลี้ยวหรอกสิหาเห็ด
อืม
บ่หาให้แล้ว
นี่ โอ้ย ปาด ดอกนี่ ดอกเดียว เต็มตาพี่น้อง อือหือ โอ้ยบ่ได้หัก
ใส่หนะ
ใหญ่กว่านาพุ่นละจ้ะ อืมปวกจิกพี่น้อง คือเห็นดอกเดียวพี่น้องมองนี้ เห็นหมูจ้ะ อู้ดอกงาม ไข่ ไข่อีกดอกหนึ่ง อืม ได้แต่ขาเนาะ โอ้ย บ่ได้หา
อุ้ย
อืม ให้แต่วางสีก็งามอยู่เด้อ <laughs> ลูกจิก งามเนาะ ลูกจิกอีกดอกหนึ่ง นี่บ้านแล้วจ้ะ ดอกนี่งามจ้ะ ขา มีดอยู่ในกระตาข้างล่างจ้ะพี่น้องบ่ได้ตัดขาเนาะ อุ้ยหัวหล่อน
อืม
อุ้ย
อืม
อุ้ย หัวหล่อนเบิด
แม่นสงสัยถูกฝน
ปวกขึ้นปวกขึ้น
หัวหล่อนคือกัน
อุ้ย
นี่ อุ้ย
อุ้ย
หัวหลอนเบิดหมู หน่อย เดี๋ยวแต่ขาพี่น้อง โอ้ย หากยาวแท้ อุ้ย ยังกัดขามันขาด อุ้ย หมวกหลุด ใคร
นี่ คือฝนผุไป
จ้ะ อุ้ยนี่หัวหล่อน โอ้ยดอกนี่บักซ้างามพี่น้อง ไข่เขียวจ้ะ งามเนาะ
ครับ
มีอยู่เครื่องดอกจ้ะเห็ดไข่ขาว อีกดอกหนึ่งจ้าเห็ดไข่ขาว อันนี้บานจ้ะพี่ ดอกบานเทอเลอร์กับอีกตุ้มหนึ่งค่ะพี่น้อง
สองตูม
ไอ้สองจุ่มบ่ ว้าว สุดยอดเลย หืม อืมกำลังงาม พี่น้อง ขอเห็ดละโงกไข่นี่จ้ะ แบบอยู่ในสถานะหยัง สถานะจิ๋วเนาะ แม่นบ่ สถานะจิ๋ว จิ๋วค่ะจิ๋วแน่เนาะพี่น้อง มือเพิ่น จิ๋ว เห็ดละโงกพันพันใดพันไหมเนาะ
พันจิ๋วพันแขก
จิ๋ว เพิ่นก็ออกแห้งผลเนาะ
ครับ
อืมออกแห้งๆเนาะดินแห้งแน่ล่ะ จ้ะ ว้าวงาม ไข่โพ่นจ้าอืม อืมดอกนี้เขียวงามดี ตูมน้อยกำลังอุ้ย <laughs> กระเด็นจ้ะพี่น้อง จ้า ไข่เขียวงามๆจ้ะ อืมกำลังงามเด้อพี่น้อง ขาขาดแล้วบ่ต้อง ตัด หมูน้อยเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
ดินแข็งคักพี่น้องมองนี่ จ้ะ ไข่เห็ดละโงกโอ้ยไข่ใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่ นี่ ว้าวเห็ดละโงกกำลังออกกำลังไข่เนาะ
ครับ
สงสัยสิเป็นเห็ดละโงกขาวจ้ะนั่น
แม่น
นี่ กำลังงามๆสามสี่จุ่ม เขียวก็มีนะจ๊ะ นี่แมงกินไปแน่ละพี่น้อง
เออนี่ก็อีดอันนี้นี่มันคือดีสีเขียวเหาะไปจนหมดแล้ว
ไข่ขาวจ้ะ เห็ดไข่ดอกนี้งามๆจ้ะพี่น้อง ไข่เขียวเราก็เจอนะจ๊ะ นี่เนาะ กลับมาพออีกมือหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง มาเก็บกันเลยเนาะเอาจากทางนี้ก่อน มือนี้ก็หลายดอกอยู่เด้อ อืมเอ้ย โอ้ยขอหน่อยเด้อ โอ้ยนึกว่าแต่บ่มีหยังกินเนาะ เพิ่นออกแต่เทิงโพ่นจ้ะพี่น้องเมืองขา ขาตามตาม ขาตามค่ะ
ดึงขึ้นก่อน
อืมดอกตุ้มก็งามอุ้ยตุ้มก็มีบ้านก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ขาสั่นเนาะ
ครับ
อืม อืดโอ้โหย โอ้ย โอ้ยเสียม พี่น้องเฮ็ดละโงกขาวใหญ่เนาะ อย่าอู้จังไหนจังมาอยู่คนเดียวบ่ย่านผีบ่ นี่พี่น้องบ่หาหมูมาอยู่นำแน่เนาะจ้ะ หาหมูเราบ่เห็นพี่น้องนี่ มันหมานใหญ่ๆเลยจ้ะ ปวกจิกจ้ะ ดอกงามอยู่เด้อพี่น้อง ไข่เขียวจ้ะ เห็ดปวกดอกเดียวจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกจิกเนาะ บวกจิกดอกบักง่ายเลยจ้ะพี่น้อง เอ้ย โอ้ย ขางามคือกัน จ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะก็ถือว่าหมานสุดๆเนาะ ก็ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องข้างล่างก็สิเป็นพวกเห็ดไข่เนาะค่ะพี่น้องนี่ก็นี่เห็ดดอกนี่ก็ดอกใหญ่บ่มีหม่องเอาไว้ <laughs> เต็มกระตาจ้ะพี่น้อง
โอ้ยจีบตัวละ
ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดตุ้มๆงามๆเนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะขอบคุณทุกการติดตามค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนก่อนจากกันก็ขอฝากคือเก่าค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะมื้อนี้หมานสุดๆอยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดไข่เขียวนี่ส่วนหลายก็บ่ได้ทายเนาะค่ะเอาไว้ข้างล่างเนาะก็ส่วนหลายก็ตุ้มงามค่ะพี่น้องเฮ็ดไข่เขียวไข่ขาวแล้วก็เฮ็ดละโงกก็มีเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดละโงกไหม เฮ็ดละโงกเพิ่นไหมโอ้ยเนาะค่ะอ่ะลาไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ มาไต่เอาแต่เด็กเด้อพี่น้อง
ที่กินหยางได้หน่อย